ถือว่าเป็นกรรมการตรงชินอีกคนหนึ่งครับในวงการมวย ยี่สิบหกเท่ากันครับน้ำหนักเท่ากันส่วนสูงเท่ากันครับแม่
กันแล้วครับคู่นี้ครับ ห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ นี่ก็พยายามเดินชิงออกหมัดขวาก่อนเลยนะครับขวัญใจ เดินเบียดเข้าหาเลยครับขวัญใจครับ โหนกแก้มซ้ายจะมีรอยปริขึ้นมาเลยครับมารีน่าครับ เจอศอกของขวัญใจเข้าไป
ครับเลือดครับใต้ตาครับมาแล้วครับโอ้โห
แม่ขยับมาไต่ซ้ายดีครับมารีน่า วางแข้งขวาครับโอ้โหโตดีครับ
ยังพอมีโอกาสครับหมัดเท้าเข่าศอกเป็นไปได้หมดครับ อยู่ในทรงอยู่ในเกมของเราครับ โอ้แต่ว่าขวัญใจนี่แกครบเครื่องจริงๆครับ ด้วยความนิ่งครับดูครับ ไม่บูมบามนะครับชกมวย
เริ่มจะมี footwork แล้วนะครับมารีน่าครับ เท้าไม่ตายครับ วนไปรอบๆตัวขวัญใจครับ ออกแข้งซ้ายทีขวาทีแต่ว่าขวัญใจก็รอจังหวะสวนนี่แหละครับเข้ามาครับวางแข้ง
ไม่รีบครับขวัญใจ
โอ้โหดีครับแข้งขวามารีน่า สืบเข้าไปครับโอ้โหแข้งขวาลูกนี้เตะฝังเลย สู้ด้วยหมัดก็ยังไม่โดนครับ
พี่เลี้ยงทีมงานบอก go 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 go
โอ้แลกกันคู่นี้
โอ้ย
ชิงจังหวะกันแล้วครับ ออกมาพลิ้วอีกครั้งนึงครับขวัญใจ
อ้าวเดินแล้ว มวยไทยอะคาเดมี่
โอ้ยโดนหมัดขวาครับขวัญใจ แต่ว่าก็ได้แค่หมัดเดียวเลยครับ
อ่าครับต้องเดินให้ให้เร็ว
จิ้มยับลำตัว แม่พยายามเดินไล่ต่อยแล้วครับมารีน่าครับ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับช็อตนี้ฮุกซ้ายจิ้มขวาวางแข้งนะครับนี่ครับ มาเป็นกึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วครับอาครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมชิมเหมือนกันครับอาวุธของมารีน่า ขวัญใจขวัญใจอย่าไปรับเยอะครับอย่ารับเยอะนะครับอันตรายครับ โต้ได้ต้องโต้ครับ
นี่ครับฉากออกมาข้างๆ อย่าไปใกล้ๆครับมารีน่าโอ้ยโดนฮุกซ้ายครับ แม่อย่ามาหลุดนะครับช่วงปลายยกครับอ่ะตอนนี้ครับเดินขู่เลย
อ่าครับนี่ครับ ต้องเดินบ้างครับถูก
และเป็นขวัญใจสอตะวันรุ่งครับ เอาชนะคะแนนมารีน่าเบอร์นาเดสจากบราซิลไปได้